สวัสดี วันนี้เราก็มาฟังธรรมกถากัน ธรรมกถาเขาแปลว่าอะไร ธรรมกถากถาแปลว่าถ้อยคำ ธรรมะแปลว่าคุณธรรม คือกล่าวถึงคุณธรรม พระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงคำบูชาไว้สองประการ ประการที่หนึ่งเรียกว่าอามิสบูชา ประการที่สองเรียกว่าปฏิบัติบูชา คำว่าบูชานั้น ก็หมายความว่า เป็นที่เคารพนับถือเป็นที่ศรัทธา เกิดความศรัทธาขึ้นมาในจิตใจ ก็ต้องการอยากจะบูชา เราบูชาพระพุทธ เราบูชาพระธรรม เราบูชาพระสงฆ์ หรือเราบูชาคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ นี่ก็เรียกก็ว่าเรียกว่าบูชา เพราะเหตุที่เรามีความเคารพ ในพระพุทธศาสนานี้ ก็มี บริษัทแบ่งเป็นสอง คือ ฆราวาสก็เรียกว่าเป็นพุทธบริษัท แล้วก็บรรพชิตก็เรียกว่าบริษัท สำหรับบรรพชิตนั้นท่านกล่าวไว้ว่าเรียกเนกขัมมะ เนกขัมมะแปลว่าการออกบวช การออกบวชนั้นก็คือการเสียสละ เสียสละเพื่อที่จะได้ดำเนินจิตให้ถึงซึ่งมรรคผลและนิพพาน นี่นี่เป็นฝ่ายบรรพชิต เพราะฉะนั้น ทางฝ่ายฆราวาสจึงมีหน้าที่ทำนุบำรุง ทำนุบำรุงก็คือด้วยปัจจัยสี่ มี เอ่อ ก็มี อาหารเสนาสนะ อย่างเงี้ย แล้วก็ผ้า จีวร ตลอดจนกระทั่งยารักษาไข้ เนี่ยก็บริจาค ทีนี้ในปัจจุบัน ก็พากันบริจาค เพื่อที่จะให้เป็น บริขารเหล่านั้น แต่ว่า ถ้าจะไปบริจาคเป็นบริขารเหล่านั้นมันก็เป็นเรื่องยุ่งยาก ก็เลยพากันบริจาคจตุปัจจัยไทยธรรมกันไป สิ่งเหล่านี้ เมื่อมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์สินสมบัติ สมควรแก่การจะบริจาคก็เลยบริจาคไป เมื่อบริจาคไปก็เรียกว่าทานังก็เรียกว่าการให้ นี่นี่ทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่าอามิสบูชา ในอามิสบูชาเหล่านี้แหละได้กลายเป็นวัดวาอาราม ได้กลายเป็นสถานที่ต่างๆทีนี้ก็ย้อนมาถึงว่าปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชานั้นก็ได้แก่การที่ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือไม่ว่า จะเป็นฆราวาส เมื่อต้องการบูชาพระพุทธเจ้า ก็มาปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาก็คือปฏิบัติศีลให้แก่กล้า ปฏิบัติสมาธิให้แก่กล้า ปฏิบัติปัญญาให้แก่กล้า เหล่านี้เรียกว่าปฏิบัติบูชา จะเป็นการเดินจงกรมก็เรียกว่าเป็นปฏิบัติบูชา จะเป็นการนั่งสมาธิก็เป็นการปฏิบัติบูชา เมื่อ ตอนที่พระองค์จะแนะนำ ป้องกันพระสงฆ์ทั้งหลาย ไม่ให้เดินไปในทางผิด ท่านก็บอกว่าเครื่องสักการะบูชานี้ ถ้าหากว่าเป็นอามิส ก็หมายความว่าอามิสบูชา ก็หมายถึงว่า ลาภสักการะคำว่าลาภสักการะก็คือสิ่งที่ ฆราวาสได้นำบูชามาบูชา พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างนี้ พระองค์ก็ตรัสเตือนพระสงฆ์ว่า สักการโรปริสังหันติ สักการะคือลาภสักการะจะเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของเป็นทรัพย์สินสมบัติเป็นการให้ทานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ตาม ก็เรียกว่าลาภสักการะ ลาภสักการะนี่แหละฆ่าบุรุษให้ตาย คำว่าสักการโรปุริสังหันติ เรียกว่าฆ่าบุรุษก็หมายความไม่ใช่ว่า เมื่อสักการะมันจะฆ่าบุรุษอย่างเดียวมันก็ฆ่าสตรีด้วย เนี่ยหมายความถึงว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าสักการโรปุริสังหันติ คือ สักการะฆ่าบุรุษให้ตายบุรุษเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่จะ มีความประเสริฐมีความ ก็เรียกมีความเด่น ควรที่จะ เด่นไปในทางปฏิบัติแล้วก็ทำตนให้ มีความ เข้าใจในเรื่องความเพียรต่างๆ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำจิตให้สว่างไสวให้จนกระทั่งมีดวงตาเห็นธรรม อะไรเหล่านี้ เรียกว่า ปฏิบัติบูชา ทีนี้เมื่อปฏิบัติบูชามีคนเคารพนับถือมากขึ้น เอ่อมากขึ้นก็กลายเป็นจุดเด่นหนึ่ง เอ่ออย่างที่ท่านมีครูบาอาจารย์ต่างๆเมื่อปฏิบัติดีขึ้นมาก็เป็นจุดเด่นเมื่อเป็นจุดเด่นก็ทำให้คน หลั่งไหลกันเข้าไปสักการะบูชา สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอมิตร เมื่อผู้ที่ได้รับการบัญชาเช่นพระภิกษุขาดสติสัมปชัญญะ เมื่อขาดสติสัมปชัญญะก็เลย เอ่อเข้าใจตัวเองผิดสารพัดไปนานาประการ ก็บังเกิดขึ้นซึ่งการกระทำผิดธรรมวินัยอะไรต่างๆเมื่อเป็นเช่นนั้น ในที่สุด ก็จะต้อง มีความ ล่วงละเมิดสารพัดจนถึงกระทั่ง ล่วงละเมิดในสิ่งที่หนักจนกระทั่ง พ้นจากภาวะความเป็นพระภิกษุนี่เขาเรียกว่าตาย อย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่าสักการโรปุริสังหันติ ลาภสักการะนี่แหละจะฆ่าบุรุษให้ตาย ตายอย่างนี้เขาเรียกว่า ตายจริงหมายความว่าตายจริงนั่นแหละก็คือตายจากคุณงามความดี เรียกว่าตายจากคุณงามความดีนะยิ่งกว่าตายหมดชีวิต คือเป็นบาปแล้วก็เป็นกรรมตามทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ปรากฏว่าพวกเทพทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย ที่มีความเลื่อมใสนึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ได้พากันเอาดอกไม้นี่ไปอุ้ยกองพะเนินเป็นภูเขา อย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าจึงได้ก่อนแต่ที่พระองค์จะปรินิพพานพระองค์จึงได้ตรัสแก่ท่านพระอานนท์ว่า ดูกระอานนท์ อามิสบูชานั้นและปฏิบัติบูชานั้นปฏิบัติบูชาดีกว่าอามิสบูชา พระอานนท์ได้ทูลถามว่า เมื่อปฏิบัติ บูชาดีกว่าอามิสบูชานั้นดีกว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง ที่จะสามารถรักษาพุทธศาสนาให้อยู่นาน สามารถที่จะรักษาพุทธศาสนานี้ให้คงที่คงวา แล้วก็มี หิตานุหิตประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ก็ต้องปฏิบัติบูชา เมื่อปฏิบัติแล้วธรรมก็ดีวินัยก็ดี ต่างๆก็จะเป็นสิ่งขาวสะอาด ธรรมวินัยก็สามารถที่จะฟอก บุคคลเนี่ยให้เกิดความบริสุทธิ์ เมื่อมีศีลแล้วก็มีสมาธิสมาธิก็สามารถสร้างพลังจิต ขึ้นมา สร้างพลังจิตขึ้นมาก็สามารถ มีกำลังมากขึ้นจนกระทั่งควบคุมจิตใจของตนเองได้ ไม่หลงไหลไปในลาภสักการะไม่หลงไหลไปในอามิสต่างๆก็ตั้งใจที่จะ หาแนะนำสั่งสอนประชาชนตั้งใจที่จะ แนะนำ ภิกษุบริษัทหรือคฤหัสถ์บริษัทให้พากันปฏิบัติ ธรรมะนี้ให้มากขึ้นถ้าเป็นเช่นนี้พระพุทธศาสนาก็จะยังยืนอยู่ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาไม่ได้ ยั่งยืนอยู่ด้วยอามิสบูชาแต่ว่ายั่งยืนอยู่ด้วยการปฏิบัติบูชาพระพุทธองค์ ในเมื่อพวกเทพแล้วก็พวกชาว บ้านชาวเมืองพากันเอาดอกไม้มา บูชากันเป็นภูเขาเหล่ากาอย่างเนี้ย พระองค์จึงตรัสว่านั่นคืออามิสบูชาย่อมสู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้ ขอท่านทั้งหลายผู้ที่เป็นพุทธบริษัท ได้เอาใจใส่ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้แนะนำเอาไว้และพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปภายหน้าสวัสดี
สาธุ